เว้าแบบนี้ขายดีแน่นอน ผู้ใดบ้างนะคะ ที่อยากขายดีบนออนไลน์ หรือว่าอยากจะขายของนะ อยากขายดีบนออนไลน์มากๆเลย พิมพ์แจ้งเทคนิคแบบนี้ค่ะ ทุกคนเคยเห็นบ่ค่ะ เวลาที่เฮาอยากขายดีนี่นะคะ เคยเห็นบ่คนที่เขาขายของตามตลาดนัด หรือว่ามีร้านค้านะคะ ขายของต่างๆ เนี่ย เขาสิมักตะโกนแม่นบ่อ่า เอาอันนี้ว่าจ้าอันนี้ว่าจ้าอันนี้ว่าจ้าแม่นบ่จ้า แต่เฮาบ่สามารถที่จะไปตะโกนนะคะ บอกเขาแบบนั้นได้นะคะ เทคนิคของพิมพ์เลยนะคะ ที่พิมพ์อยากจะบอกว่าถ้าอยากขายดีบนออนไลน์นะคะเฮาจะต้องนะคะเฮ็ดแบบนี้เลยก็คือนะคะเฮาลองเหมือนเฮาตะโกนอะนะคะเขียนแคปชั่น เช่นนะคะ อยากลองสิ่งนี้อย่างเงี้ยเห็นไหมอยากลองสิ่งนี้อย่างเงี้ยนะเขียนแบบนี้นะคะ อยากลองสิ่งนี้เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราเขียนว่า รับอันนี้ไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมเออมันก็จะรับอันนี้ไหมแต่ถ้าเราเขียนไปว่า ต้องจัดอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ลูกค้านะคะ สนใจแล้วก็ขายดีมากยิ่งขึ้นนะ บางที่พี่หมายจะเฮ็ดตลกแน่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าลองใส่เบิงรับรองปังแน่นอนขายดีแน่นอนจ้า